เป็นที่ยอมรับกันอย่างหลากหลายว่า จุดเริ่มต้นของวิชารัฐประศาสนศาสตร์หรือรปศเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่ วูดโรว์วิลสันเขียนบทความที่ชื่อว่า The Study of Administration ซึ่งได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นการ สั่งสมองค์ความรู้ด้านรัฐประศาสนศาสตร์ของตะวันตก องค์ความรู้ทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ในทางตรงกันข้าม เนี่ยแตกต่างไปจากวิชาที่ว่าด้วยการบริหารภาครัฐ ซึ่งมีนักปราชญ์ สมัยก่อนเนี่ยได้นำเสนอความเห็นเกี่ยวกับการบริหารภาครัฐไว้มาก โดยเฉพาะ บรรดานักปราชญ์ในสายปรัชญาการเมือง ในสายของประวัติศาสตร์ แล้วก็เศรษฐศาสตร์การเมืองได้ถกเถียงกันมาเยอะมาก ว่าธรรมชาติของมนุษย์เป็นยังไง อำนาจทางการเมืองเป็นยังไง การบริหารเป็นยังไง ความชอบธรรมในการปกครองเป็นยังไงนะครับ นักวิชาการท่านหนึ่งที่ชื่อว่า เจมส์ เอ็ม โบโนเวตส์ ได้อธิบายไว้ว่า รปศเนี่ย ได้วิวัฒนาการมาในลักษณะที่กลับไปกลับมาระหว่างปรัชญาการเมือง ซึ่งเป็น เรื่องทาง รัฐศาสตร์และเทคโนโลยี ก่อนปี หนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบเจ็ด คือปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ย ซึ่งเป็นช่วงที่ วิชารปศแฝงตัวอยู่ในรูปของ ปรัชญาการเมือง จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด จนถึงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รปศ ก็ได้เน้นการพัฒนาด้านเทคโนโลยีทางการบริหารจนก้าวหน้าไปมาก คือมีการศึกษาหาความรู้เพื่อนำเอาเทคนิควิธีการอะไรต่างๆ แสวงหาแนวทางในการทำให้งานการบริหารงานของรัฐเนี่ยบรรลุเป้าหมาย และมนุษย์เองเนี่ยก็สามารถควบคุม พฤติกรรมการทำงานระหว่างกันได้ แต่แม้กระนั้น ในการพัฒนาองค์ความรู้ด้านรปศไปในเชิงเนี่ย มันก็ส่งผลให้นักรปศเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญมากนักกับเรื่องของค่านิยมของมนุษย์ จนกระทั่งทำให้เกิดปัญหาใหม่ว่า รปศเนี่ย จะสนใจแต่เพียงเทคนิควิธีการบริหารจัดการเท่านั้นโดยละเลยการกำหนดเป้าหมาย และ การที่จะต้องรู้ว่าทำงานไปเพื่ออะไร หรือพูดง่ายๆคือ ไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจว่าทำงานไปเพื่ออะไร รู้แต่ว่างานนั้นน่ะจะทำมันอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ นักวิชาการรุ่นหลังจึงหันมาให้ความสนใจกับรปศในเชิงของค่านิยม และปรัชญามากขึ้น แต่กระนั้นก็ดีถือว่าปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของวิชารปศครับ ในทัศนะของนิโคลัสเฮนลีย์ ในงานเขียนเรื่อง Public Administration and Public Affairs ตีพิมพ์ครั้งที่ ห้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ มองไว้ว่าในช่วงเวลา ตอนที่เขาเขียนหนังสือนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ เก้า ทศวรรษที่ผ่านมา จนถึงช่วงเวลาที่เขาเขียนหนังสือคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เนี่ย วิชารปศได้วิวัฒนาการมาแล้ว ห้า พาราไดม์ หรือกระบวนทัศน์ต่อไปจะเรียกว่าพาราไดม์ทับศัพท์ไปเลยนะฮะ พาราไดม์ที่หนึ่งก็เป็นการบริหารแยกออกจากการเมือง อยู่ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อย ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก พาราไดม์ที่สอง รปศ เป็นเรื่องของหลักการบริหาร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด พาราไดม์ที่สาม รปศ อยู่ในวิชารัฐศาสตร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในพาราไดม์ที่สี่เนี่ยรปศอยู่ในรูปของศาสตร์การบริหาร ซึ่งอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และในพาราไดม์ยุคที่ห้าเนี่ยในทัศนะของนิโคลัสเฮนรี่จากงานเขียนช่วงนั้นนะครับ รปศอยู่ในรูปของรปศเอง ก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ นิโคลัสเฮนรี่บอกว่า วิวัฒนาการ ของรปศตาม ห้า พาราไดม์ที่ว่าเนี่ย พิจารณาใน สอง มิติคือมิติ ที่ว่าจะศึกษาสถาบันอะไร หรือที่เรียกว่าโลคัส และมิติที่ว่าจะศึกษาโดยเน้น ความรู้ในด้านใดคือเรียกว่าโฟกัส ในทัศนะของแบร์รี่ โบสแมน ในงานเขียนที่ชื่อว่า Public Management and Policy Analysis ตีพิมพ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แบร์รี่ โบสแมน ได้แบ่งแยกทฤษฎีรปศ ออกเป็นสองกลุ่ม คือทฤษฎีอดีตและทฤษฎีปัจจุบัน ทฤษฎีรปศในอดีตเนี่ยมีสามแนวคิด แนวคิดแรกคือต้องการปฏิรูประบบราชการให้ปลอดหรือปราศจากระบบการเมือง ซึ่งอันนี้เป็นแนวคิดของวูดโรว์วิลสันเป็นตัวตั้งเลยนะแนวคิดที่สองเนี่ยเป็นแนวคิด ที่รปศ สนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์ของการจัดการ กับแนวคิดสุดท้ายเป็นแนวคิดของกลุ่มนักวิชาการซึ่งคัดค้านการแยกการเมืองออกจากการบริหาร และคัดค้านในเรื่องของหลักการบริหารต่างๆ สำหรับปัจจุบันเนี่ย แบร์รี่ โบสแมนมีความเห็นว่าทฤษฎีรปศ ที่สำคัญสำคัญก็คือรปศในรูปของศาสตร์การบริหารรปศในรูปของรัฐศาสตร์ และรปศในความหมายใหม่ อีกอันนึงก็คือ การวิเคราะห์ทางเลือกสาธารณะและรปศในฐานะ ที่เป็นวิชาชีพนะครับ ในทัศนะของออสตรอมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ในงานเขียนที่ชื่อว่า The Intellectual Crisis in American Public Administration นะครับ ออสตรอมมองว่า แต่เดิมเนี่ยทฤษฎีรปศในประเทศสหรัฐอเมริกา พูดถึงเรื่องทฤษฎีการบริหารของวิลสันปี พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ทฤษฎีองค์การขนาดใหญ่หรือทฤษฎีระบบราชการของแม็กซ์เวเบอร์ และทฤษฎี ทางการบริหารต่างๆ หลักการบริหารต่างๆ เช่นหลักของกูลิกเออร์วิก ต่อมาก็มีแนวคิดของเฮอร์เบิร์ตไซมอน ที่เสนอความคิด ที่มองว่าทฤษฎีรปศสมัยเก่าเนี่ย ทำให้เกิดวิกฤตของพาราไดม์ ออสตรอมจึงเสนอว่าไอ้ปัญหาของการขาดเอกลักษณ์ของวิชารปศนี่มันแก้ไขได้โดย การที่สร้างทฤษฎีใหม่ๆทางรปศขึ้นมา เช่น ทฤษฎีการบริหารงานแบบประชาธิปไตยนะครับ หรือเรียกว่า Democratic Administration ซึ่งก็จะเป็นการสร้างองค์ความรู้จากวิชาเศรษฐศาสตร์ทางการเมืองมาผสมผสานกับเรื่องของการบริหารจัดการภาครัฐนะครับ เฮนเดอร์สันในปี พันเก้าร้อยหกสิบหก ในหนังสือที่ชื่อว่า Emerging Synthesis in American Public Administration นะครับ บอกว่า หากเราเอาระยะเวลาเป็นเกณฑ์ ในการแบ่งกลุ่มทฤษฎีรปศ ก็จะแบ่งทฤษฎีรปศออกได้เป็นสามยุค ยุคแรกเรียกว่ายุค Thesis เน้นในเรื่องโครงสร้างและรูปแบบที่เป็นทางการ ก็อยู่ในช่วงปีคศ พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด จนถึงปี พันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งก็จะแบ่งออกได้เป็นสองสายคือสายรัฐศาสตร์และสายการบริหารทั่วไปนะครับ ยุคที่สอง เฮนเดอร์สันเรียกว่ายุค Antithesis เป็นยุคที่เน้นเรื่องของพฤติกรรมและสภาพแวดล้อม ก็อยู่ในช่วงปีคศ พันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง พันเก้าร้อยห้าสิบแปด และยุคสุดท้าย ยุคที่สามของเฮนเดอร์สันก็คือยุค Synthesis นะครับ ซึ่งเน้นเรื่ององค์การเป็นหลัก ก็อยู่ในช่วงปี พันเก้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน อันนี้เป็นมุมมองของเฮนเดอร์สันซึ่งมองอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ถ้าจะไม่กล่าวถึง แนวคิดของ Dwight Waldo นี่ไม่ได้เลยนะ Dwight Waldo เขียนหนังสือที่ชื่อว่า The Administrative State ตีพิมพ์ในปี พันเก้าร้อยสี่สิบแปด ได้แบ่งวิวัฒนาการของวิชารปศในประเทศสหรัฐอเมริกาออกเป็นสามช่วงสมัย สมัยแรกเนี่ยเป็นปี พันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง พันเก้าร้อยสามสิบ เป็นช่วงที่รปศ ได้รับอิทธิพลจากวิชารัฐศาสตร์และวิทยาศาสตร์การจัดการอย่างมาก รวมทั้งได้รับอิทธิพลจากขบวนการปฏิรูประบบรัฐบาลระบบบริหารภาครัฐของประเทศสหรัฐอเมริกาในสมัยนั้น ผลก็คือจะมีการแยกการเมืองออกจากการบริหารกันอย่างชัดเจน และมีการสร้างหลักการบริหารต่างๆขึ้นมา พอสมัยที่สองเนี่ยก็ช่วงทศวรรษปี พันเก้าร้ สี่สิบ เป็นช่วงที่ มีการโจมตีทฤษฎีและแนวคิดทางรปศ.ในช่วงแรก และในสมัยปัจจุบันเนี่ยเป็นช่วงที่ อิทธิพลของแนวคิด ทฤษฎีต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงแรกและช่วงสองเนี่ยยังคงอยู่นะครับแต่ก็มีทฤษฎีใหม่ๆเกิดขึ้น มาเช่น ทฤษฎีด้านการเมืองการกำหนดนโยบายสาธารณะ การศึกษาเป็นกรณีเฉพาะเรื่อง เรื่องมนุษยสัมพันธ์จิตวิทยาสังคมวิทยาทฤษฎีองค์การรปศ.เปรียบเทียบแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีและเทคนิคใหม่ๆทางการบริหาร นะครับอันนี้ The White Waldo ที่แยกไว้นะเมื่อมองดูแล้วก็จะเห็นได้ว่า วิชารปศ.เนี่ยมีวิวัฒนาการมาแล้วสี่ยุค ที่สำคัญเนี่ยเราเรียกออกเป็นรปศ.สี่สายนะฮะ สายแรกก็เป็นสมัยทฤษฎีดั้งเดิม ก็ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับถือเป็นปีที่เริ่มต้นของการมีวิชารปศ.นะ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ในทฤษฎีสมัยดั้งเดิมเนี่ย ก็จะมีพวกการบริหารแยกออกจากการเมือง ทฤษฎีองค์การขนาดใหญ่หรือทฤษฎีระบบราชการ เรื่องของหลักการบริหารแล้วก็เรื่องของวิทยาศาสตร์การจัดการ สมัยที่สองก็จะเป็นสมัยที่รปศ.เจอวิกฤตด้านอัตลักษณ์เป็นครั้งแรก ก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตรงนี้ก็จะมีทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารคือการเมือง ทฤษฎีระบบราชการแบบที่ไม่เป็นทางการทฤษฎีด้านมนุษยสัมพันธ์และศาสตร์การบริหาร นะครับ สมัยที่สามก็จะเป็นสมัยที่เกิดรปศ.นะเกิดวิกฤตการณ์ด้านอัตลักษณ์เป็นครั้งที่สอง ก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งตรงนี้ ก็จะมีแนวคิดด้านพฤติกรรมศาสตร์นะครับและเกิดรปศ.ในความหมายใหม่ขึ้นมา และในสมัยที่สี่ก็จะเป็นสมัยที่พูดถึง ทฤษฎีและ แนวการศึกษารัฐประศาสนศาสตร์สมัยใหม่ก็ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปัจจุบัน ซึ่งก็จะครอบคลุมถึง ทฤษฎีและแนวการศึกษาได้แก่นโยบายสาธารณะ ทางเลือกสาธารณะเศรษฐศาสตร์การเมือง ชีวิตองค์การการออกแบบองค์การสมัยใหม่การวิจัยเรื่ององค์การเป็นต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็จะพอมีข้อสังเกตได้อยู่ว่า ทฤษฎีรปศ.ในแต่ละสมัยเนี่ย จริงๆมันก็จะเป็นความพยายามในการจัดหมวดหมู่ของกลุ่มทฤษฎีรปศ.ขึ้นมา ทำให้มอง ทฤษฎีของรปศ.เนี่ยเป็นกระบวนการพัฒนาของทฤษฎีต่างๆอย่างเป็นลูกโซ่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทฤษฎีกลุ่มหนึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีกลุ่มหนึ่งเลยนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนักวิชาการเขากล่าวกันว่า วิวัฒนาการของทฤษฎีรปศในแต่ละสายเนี่ย ก็จะได้รับอิทธิพลจากแนวความคิดของทฤษฎีนอกสายวิวัฒนาการของตัวเองเช่นเดียวกัน เพียงแต่อิทธิพลของทฤษฎีนอกสายวิวัฒนาการนะครับคือสายของแต่ละอย่างที่เราแบ่งกันมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมันไม่มีน้ำหนักเท่ากับทฤษฎีที่อยู่ในสายวิวัฒนาการอันเดียวกันนักวิชาการหลายท่านมองสอดคล้องกันว่าการแยกสายวิวัฒนาการของรปศออกเป็นสี่สาย เช่นที่กล่าวไปนั้นน่ะ ก็จะช่วยให้ เรามองเรื่องรปศซึ่งสลับซับซ้อนเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ก็ได้เกิดวิวัฒนาการที่สำคัญของรปศขึ้นสองประการ ที่พอมองเห็นภาพได้ชัดเจนแล้วก็คือ ประการแรกนะครับรปศเนี่ยได้รับอิทธิพลจากการปฏิวัติทางพฤติกรรมศาสตร์ที่เราเรียกว่า behavioral revolution ทำให้เนื้อหาและวิธีการศึกษาของรปศเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เน้นการศึกษาในเชิงปรัชญา มาเป็นการศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์ในเชิงศาสตร์ มีการใช้ระบบ การศึกษาแบบวิทยาศาสตร์มีการประยุกต์ใช้ทฤษฎีระบบเข้ามาศึกษาในวิชารปศ ในรูปแบบต่างๆนอกจากนี้ยังมีการศึกษารปศในเชิงเปรียบเทียบขึ้นมาด้วย ส่วนประการที่สองก็คือในช่วงปลายทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ย บรรดานักวิชาการรุ่นใหม่ด้านรปศในประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีการจัดประชุมกันที่หอประชุมมินดาวบรูคมหาวิทยาลัยซีราคิว ที่เราเรียกว่ามินดาวบรูคนะฮะ จะคุ้นๆกันเลย ในแวดวงคนที่ศึกษารปศ ก็จะพูดถึง รัฐประศาสนศาสตร์ในความหมายใหม่เรียกว่า New PublicAdministration Movement ที่จะพูดถึงรปศชัดเจนมากขึ้น แก้ไขปัญหาเรื่องหนึ่ง ที่ตกติดกันมานานตั้งแต่ช่วงก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ คือวิกฤตการณ์ด้านอัตลักษณ์ ของวิชารปศนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึง วิวัฒนาการของรปศก็จะบอกว่ามันก็เกินกว่าศตวรรษหนึ่งแล้วแหละ แต่เราก็คงยังต้องทำความเข้าใจความหลากหลายของรปศ อยู่มาก และแน่นอนครับ เราในฐานะที่เป็นคนศึกษาทางด้านรปศเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องทำความเข้าใจความแตกต่างหลากหลาย ของทัศนะของนักวิชาการที่พูดถึงวิวัฒนาการของรปศ เพื่อเราเห็นภาพมากขึ้น และ ต้องเข้าใจด้วยว่ารปศในยุคปัจจุบันมันเป็นประมาณไหนเพื่อที่จะนำเอา บรรดาแนวคิดทฤษฎีต่างๆเนี่ย ไปใช้ต่อยอดในโลกปฏิบัติให้ได้นั่นเองครับ